เป็นไงครับพี่ปังน้องปิ้ง วันนี้มาเพบ้านละไซ สั่งกับข้าวตั้งเยอะครับแต่ว่าใช้เวลาหน่อย ผ่านไปยี่สิบนาที ส้มตำมาก่อนนะครับ ส้มตำมาคุณด้วยความหิวครับโอ้โหครับ ด้วยความหิวอย่างรุนแรงครับปิ้งครับ ปังครับ ส้มตำเผ็ดๆครับ สงสัยจะเกลี้ยงครับ บรรยากาศดีมากนะครับบรรยากาศดีมาก โอ้โหครับบรรยากาศ บรรยากาศดีมาก ชื่อเพอะไรเนี่ย เพน้องข้าวหอมมาแล้วครับมาแล้วข้าวผัดมาแอนแอน เด็กๆที่รอคอยครับกินส้มตำไปเกือบหมดครกแล้วนะครับ <laughs> หิวหิว หิวมากหิวมาก วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่สี่กันยาสองห้าหกห้านะครับ พี่ปังน้องปิ้งนะครับ มาเที่ยวแพละไซ นะครับ
แต่วันนั้นหนูใกล้จะแตกอันนี้
อ๋อน้ำหนูใช่ไหมคะ
ใช่เอาแล้วมันแตก
โอ้ข้าวผัดโอ้ข้าวผัดน่าอร่อยมากเลยพ่อก็หิวเหมือนกันอย่างนั้นพ่อกินก่อนนะพ่อหิวเหมือนกันนะให้พ่อกินด้วยนะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวซื้อใหม่ลูกเดี๋ยวซื้อใหม่
โอเคโอเคโอเคได้จัดให้ใหม่
ใหม่แต่ต้องมาซื้อใหม่
ครับครับครับ
เก็บเงินก่อน